ดีครับวันนี้ก็ มารีวิวนะครับตัว Solar Charger mppt นะครับ ระหว่างสองตัวนี้นะครับข้อแตกต่าง ต่างกันยังไงนะฮะตัวนี้จะเป็นยี่สิบแอมป์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสิบสองแอมป์ตัวนี้ สามารถชาร์จได้แค่ ระบบสิบสองโวลต์แล้วก็ยี่สิบสี่โวลต์นะครับตัวนี้สามารถรับ ไฟจากแผงได้ถึงแปดสิบโวลต์นะครับ ก็ สามารถต่อแผงสามสิบโวลต์อนุกรมกันสองแผงได้เลยนะครับชาร์จระบบสิบสองหรือยี่สิบสี่ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น mppt เหมือนกันนะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะครับต่างกันแค่ หน้าจออยู่ข้างล่างปุ่มสองปุ่มการตั้งค่าก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จระบบ สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด หกสิบโวลต์และเจ็ดสิบสองได้นะครับสามารถนำไปชาร์จรถไฟฟ้าได้นะครับตัวนี้จะเป็นสิบสองแอมป์จะเป็น mppt เหมือนกัน แต่ว่าจะรับไฟได้น้อยกว่านะครับรับไฟจากแผงได้แค่ห้าสิบโวลต์นะครับ จะมีวงจร boost นะครับ วงจร booster นะครับ เดี๋ยวจะต่อการใช้งานให้ดูนะครับ เริ่มจากตัวนี้นะครับตัวนี้ผมจะใช้ชาร์จแบตสิบสองโวลต์นะครับ ก่อนอันดับแรกก็ ต่อแบตเตอรี่เข้าไปก่อนนะครับ อาจจะต่อแผงเข้าไปก่อนก็ได้นะครับแต่ผมจะเลือกต่อแบตเตอรี่เข้าไปก่อนเพื่อให้ charger อ่านค่าแบตเตอรี่นะครับ ต่อให้ถูกนะครับบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ เวลาต่อจะมี spark ไฟนิดหน่อยนะครับเวลาใช้งานจริงแนะนำให้ใช้เบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์เปิดปิดนะครับเพื่อที่จะไม่ spark spark นะครับ อันนี้สถานะก็นะครับขึ้นสิบสามโวลต์นะครับก็ศูนย์แอมป์ ศูนย์วัตต์นะครับเนื่องจากเรายังไม่ได้ต่อแผงนะครับ อันนี้ผมจะต่อแผงเข้าแล้วนะครับ นะครับต่อแผงเข้าเรียบร้อยนะครับอันนี้จะเป็นแผงมือสอง Suntech นะครับสองร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ ตอนนี้หน้าจอแสดงผลนะครับ นะครับเห็นไหมครับ สิบสามจุดสอง โวลต์นะครับแล้วก็เข้า ห้าจุดเก้า แอมป์ แปดสิบหก วัตต์นะครับ วิธีตั้งค่าชาร์จนะครับตัวนี้สามารถตั้งค่าชาร์จได้ว่าจะชาร์จกี่แอมป์นะครับ กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ อ่าจะขึ้นนะครับตัวนี้ผมตั้งชาร์จไว้ที่ยี่สิบแอมป์ นะครับแล้วรอกระพริบก็จะเซตค่าเองส่วนการตั้งชาร์จตั้งชาร์จค่าโวลต์นะครับกดสองปุ่มพร้อมกัน อันนี้จะตั้งที่ สิบสี่จุดสาม นะครับ ไม่แน่ใจว่าสูงสุดจะตั้งได้เท่าไหร่ โอ้ สูงสุดตั้งได้เยอะเลยครับ อ่าก็จะตั้งไว้ตั้งไว้แค่ สิบสี่จุดสี่ นะครับอ่าไม่ต้องกดอะไรนะครับปล่อยทิ้งไว้เขาจะเซตค่าตัวเอง นะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับว่าเขาจะบูตไฟขึ้นขึ้นเท่าไหร่นะครับอันนี้วัดไฟจากแผงก่อนนะครับ มิเตอร์ วัดไฟจากแผงไฟจากแผงมา สองจุดหก แอมป์เอ่อ สองจุดเก้า แอมป์นะครับ สองจุดเก้า แอมป์นะครับ สองจุดเก้า แอมป์ที่หน้าจอแสดงผลขึ้น ห้าจุดแปด แอมป์นะครับอาจจะไม่ตรงบ้างนะครับ ดูวัด วัด กระแสไฟที่เข้าแบตเตอรี่นะครับ สี่จุดเก้า แอมป์นะครับก็บูตขึ้นมาเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ อ่านะครับตัวนี้นะครับน่าใช้นะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับขนาด อ่าไม่ใหญ่มากนะครับเท่าฝ่ามือนะครับไม่ใหญ่ แต่ดีนะครับ อ่าเวลา ชาร์เจอร์ทำงานหนักเขาจะมีพัดลมระบายความร้อนตรงนี้นะครับ อ่ะ นะฮะ ทีนี้ก็จะมาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลบไปก่อน จะมาดูตัวนี้บ้างนะครับตัวนี้ผมจะต่อแผงเข้าก่อนนะครับ อ่าเพราะว่าเราต้องตั้งอ่า ตั้งค่าชาร์จนะครับผมจะใช้ชาร์จแบตรถไฟฟ้าตัวนี้จะเป็น อ่าสี่สิบแปดโวลต์ สิบ สิบห้า แอมป์นะครับ จะต่อแผงเข้าไปก่อนนะครับ อ๋อนะครับอันนี้ขึ้นห้าสิบห้าโวลต์นะครับ กดตั้งค่าชาร์จก็สองปุ่มนะครับพร้อมกัน อ่านะครับสี่สิบแปดโวลต์ตั้งชาร์จที่ ห้าสิบเจ็ดแล้วกันนะครับ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดถ้วนนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ไฟเข้า สามสิบแปดโวลต์นะครับ ไฟออกห้าสิบเจ็ดโวลต์ตามที่ตั้งนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ อ่านะฮะก็จะมาลองต่อแบตดูนะครับ สักครู่นะครับ การต่อสายควรระวังนะครับสายขั้วบวกขั้วลบนะครับต่อให้ถูกนะครับอย่าให้ผิดนะครับ ต่อ อ่ะนะครับ ตัวนี้ต่อเข้าไปเรียบร้อยนะครับอ่ากระแสตอนนี้ สามจุดเจ็ด แอมป์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก วัตต์ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ เดี๋ยววัดใหม่นะครับ วัดจากแผงก่อนนะครับจากแผง มา สามจุดสาม แอมป์ แล้วก็ มาดูที่ มิเตอร์โวลต์เข้าแบต สองจุดสองศูนย์ แอมป์นะครับ ก็ตัวนี้ไม่บูตนะครับ ไม่บูต ก็อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ Charger Controller นะครับ ตัวนี้ชาร์จได้ทั้งระบบ สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด หกสิบ โวลต์ และก็ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ สามารถตั้งชาร์จได้ถึง แปดสิบห้า โวลต์นะครับ อ่ะนะฮะ บูตไฟจากแผง นะครับ ตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็น สินค้าตัวหนึ่งที่น่าเล่นเลยนะครับ